สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหมอดูในตำนาน episode ที่ สาม นะครับวัยทองของเรา วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่มีดาวย้ายนะครับ นั่นคือดาวพุธครับ ดาวพุธนั้นย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีมีนนะครับผมก็ตั้งแต่เวลาสักประมาณ สิบสามจุดสี่ห้า นะครับ สิบสามจุดสี่ห้า ที่ผ่านมาดาวพุธย้ายเข้าไปอยู่ในราศีมีนเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าดาวพุธที่ย้ายเนี่ยนะครับเขาเป็นประแล้วก็เป็นนิจถูกไหมครับ เพราะนั้นเราก็ต้องมาตีความว่าประนิจนั้นแปลว่าอะไรวันพุธนะครับ วันพุธไม่ใช่วันพุธ ดาวพุธครับผม ยี่สิบหก มีนาจนถึงประมาณ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ยี่สิบหก มีนาจนถึงประมาณ สิบเอ็ด เมษายนดาวพุธเสิร์ชรวดเร็ว ดาวพุธตีความเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจา การค้าขาย การสื่อสาร คำพูด เกี่ยวกับช่องท้องนะครับ อาหารการกิน อย่างนี้ก็เป็นดาวพุธได้เหมือนกัน ถ้าดาวพุธไปตกเสียนะครับ อย่างที่บอกครับ เพราะว่าดาวพุธไปตกเสีย เราก็จะต้องไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำดื่มน้ำปานะ ถูกไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่าดาวพุธเนี่ย ถ้าเขาย้ายไปเสียแล้วจะเกิดอะไร แต่จริงๆแล้วมีทำนายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไปหาดูได้เลยในคลิปที่ผ่านมาล่วงหน้า วันนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าพุธย้ายเป็นประและเป็นนิจ นั่นแปลว่าดาวพุธเองเนี่ยคือการเจรจาการค้าขาย การสื่อสาร แล้วมันประมันคือน้อยด้อยค่า มันคือนิจ มันคือเร็วสามต่ำช้า มันจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูด จะพึ่งพาญาติมิตรสหายของเราก็ไม่ได้ ลูกหลานภรรยาสามีก็ยิ่งมากวนใจเนาะอยู่ด้วยกันก็มีแต่จะต้องโอ้โหระวังในเรื่องของคำพูดของเราให้เป็นหลักเลยนะครับคำพูดไม่ดีอย่าพูดเนาะคิดอะไรไม่ดีก็เก็บเอาไว้ในใจก่อนนะครับพูดแต่สิ่งดีๆพูดแต่สิ่งที่แบบว่ามันจะลงจิตใจดีไหมจะได้ไม่เกิดการทะเลาะวิวาทต่อกันนะครับวันนี้ดาวพุธย้ายหน้าตาของดาวพุธก็จะเป็นเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารนะเรื่องโลกช่องทองนะครับผมย้ำตรงนี้ให้คุณเข้าใจคุณก็จะได้รู้ว่าอ๋อ เป็นอย่างนั้นนั่นเองเพราะนั้นเราไปดูลัคนาราศีแรกของเราเลยดีไหมครับเราจะมาพร้อมกับนี่เลยครับอ้าวในเมื่อเป็นวัยทองสองใจใช่ไหมครับหรือวัยทองสูงวัยเราก็มีไพ่ด้านซ้ายและก็ด้านขวาให้คุณเลือกด้วยเนาะให้คุณเลือกด้วยว่าถ้า คุณจะเลือกที่จะให้เป็นประและนิดคือด้านเนี้ยเราบอกเลยว่าด้านเนี้ยคือนี่ครับเนาะขุนแผนนะครับถ้าเราต้องการทำตามนั้นให้ดาวพุธมันเป็นปะและเป็นนิดมันจะเกิดอะไรขึ้นกับอีกด้านหนึ่งถ้า ขุนช้างจะบอกว่าถ้าไม่ทำตามนั้นล่ะ อืม ดีนะ เพราะนั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าคุณจะเลือกแบบว่าทำตามขุนแผนก็คือคำทำตามดาวพุธที่เป็นประและเป็นนิจกับอีกอันหนึ่งคือไม่ทำตามดาวพุธที่เป็นปะและเป็นนิจนะครับ ก็เป็นขุนช้าง เอาไหมเรามาเล่นเกมนี้กันเนาะคำทำนายก็จะดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไรเริ่มต้นที่ลัคนาราศีแรกของเราเลย นั่นคือลัคนาราศีอะไรครับ ลัคนาราศีมีนของเรา ถ้าวันทองสองใจของเราเนาะหรือวัยทองแฮร์รี่ควินของเรา ราศีมีนนะครับ มีดาวพุธย้ายเข้าที่ลัคนาแปลว่าอะไรครับ ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูด แต่ว่าอาจจะดีขึ้นในแง่ของดาวพุธเองเนี่ยเขาอยู่ในเรือนของวินาศเรามา ถูกไหมครับ เขาอยู่ในเรือนวินาศของเรามา ตอนนี้ย้ายเข้าทับลัคนาละ ถือว่าดีขึ้นเพียงแต่ว่าเราต้องระวังคำพูดของเรา หนึ่ง เป็นอุจาวิราช หก เป็นมหาอุด ถูกไหมอ่าแล้ว สี่ ก็อยู่ตรงนี้เป็นอะไรครับ สี่ ตรงนี้ก็เป็นประและเป็นนิจ คนของประชาชนคือ หนึ่งหกสี่ หนึ่งห้าเจ็ด คือศักดินานะ เพราะนั้นมีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีมีนจะได้งานนะครับ มี สาม หก เจ็ด แปด คือเรื่องของก๊กโจรรวดเร็วทันใจ แต่ระวังคำพูดเท่านั้นเอง เพราะนั้นถ้าเราไม่ระวังคำพูด จะเกิดอะไรขึ้นครับ ฝั่งนี้เราบอกว่าถ้าไม่ระวังคำพูด Knight of Cup เราก็จะพยายามที่จะ ทำให้ได้ ทำทุกสิ่งให้ได้เป็น Knight of Cup นางคนนี้อยู่ในใจกลางของดอกบัว ถูกไหมแต่นางพยายามจะยึดหัวใจมาให้ได้ นั่นคือความพยายามนั่นเองอ่าเพราะนั้นดาวพุธที่เราบอกนะครับว่าถ้าย้ายจากวินาศเข้ามาสู่ตัวเราแล้ว มันถือว่าดีขึ้นเนาะมันถือว่าดีขึ้นเพราะนั้นถ้าเราทำตามดาวพุธเพียงแต่ให้ระวังไว้ว่าอย่าให้มันปะและนิด เราก็จะเป็นเป็น Nine of Cup เป็นอัศวินแห่งถ้วย เป็นอัศวินแห่งการที่จะยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้ใจเขามา แล้วถ้าเราไม่ทำล่ะอ่าขุนช้างก็จะตอบว่า Knight of the Pentacle เดี๋ยวสิ่งดีๆมันก็มาเอง โอ้แสดงว่าไพ่ดีทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าคุณจะทำหรือว่าไม่ไม่ทำนะครับแฮร์รี่ควินของเราตอบออกมาว่าดีทั้งคู่ เป็น Knight of Cup อาจจะแบบต้องพยายามมากขึ้น ต้องพยายามในเรื่องของการรักษาคำพูดนะครับ กับ Knight of the Pentacle ถ้าเราไม่ทำด้วยสี่ปะและสี่นิดเนาะรอเฉยๆ เดี๋ยวสิ่งดีๆ ก็จะมานั่นเองนะครับ เพราะนั้นอย่าทำด้วยสี่ปะและสี่นิด เข้าใจโจทย์นะครับ โจทย์ของผมคือถ้าสี่ปะและสี่นิดทับลัคนานะ คุณจะทำตามสี่ปะสี่นิด หรือไม่ทำตามสี่ปะสี่นิด ถ้าทำคุณต้องพยายาม ถ้าไม่ทำนั่นหมายความว่าเราไม่ใช้คำพูดที่รุนแรง เราดูแลคำพูดของเรา เพราะนั้นไพ่ออกมาดีทั้งคู่ เพราะว่าดาวพุธย้ายทับลัคนานั่นเองนะครับ ไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไป คือลัคนาราศี มีนเขาก็เป็นเมฆถูกไหมครับ เมฆของเรานะครับลัคนาราศีเมษของเราสู่สีไทเฮามาในบทของวันทองนะครับ ถ้า ดาวอาทิตย์อ่าไม่ใช่ดาวพุธอยู่ตรงนี้เป็นวินาศอาทิตย์ก็วินาศดาวศุกร์ก็วินาศแสดงว่าคนลัคนาราศีเมษต้องระวังเรื่องคำพูดระวังเรื่องของการงานระวังเรื่องของความรักการเงินทั้งหมดเลยถูกไหมเพราะหนึ่ง สี่ หกตกอยู่ในวินาศทั้งหมดน้ำดื่มน้ำปานะเรื่องของการบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องใช้เกี่ยวกับการทำความสะอาดหรือเกี่ยวกับเทียนไขหลอดไฟ เนาะการไปทำให้ไฟมันโชติช่วงนะครับน่าจะดีนะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษครับถ้าคุณทำตามสี่ปะสี่นิดที่ตกวินาศสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Two of the Pentacle นะครับก็คุณก็จะต้องพยายาม พยายามที่จะแบบว่าหล่อเลี้ยงตัวเองพยายามที่จะยืนทรงตัวให้ได้เนาะเพราะบอกสองเหรียญนั้นคือการแบ่งแยกเงินกันแตกแยกการแบ่งเงินอย่าล้างอะไรสักอย่างอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นมันก็คือการที่ต้องระวังคำพูดของคุณถ้าคุณใช้สี่ปะสี่นิดในวินาศนะแต่ถ้าคุณไม่ใช้สี่ปะสี่นิดในวินาศคำตอบก็คือปล่อยวาง the world นั่นเองเห็นไหมคำตอบออกมานะครับถ้าคุณใช้สี่ปะสี่นิดถูกเนาะใช้เขาแบบวินาศคุณก็ต้องระวังคำพูดชีวิตอาจจะมีการขึ้นขึ้นลงลงอาจจะมีเรื่องของการแบ่งเงินอาจจะเรื่องของการทะเลาะเรื่องการเงินอะไรต้องระวังไว้แต่ถ้าคุณไม่ใช้สี่ปะสี่นิดในเรือนวินาศคือสงบจิตสงบใจสงบคำนั่นแหละความสำเร็จ the world การปล่อยวางก็อาจจะมานะครับเพราะนั้นคุณเป็นคนเลือกเองเนาะตรงนี้อาจจะแบบว่าเฮ้ยเป็นการทำนายที่ใหม่นะครับเพราะนั้นเรามาเล่นกันแบบนี้นะไปต่อที่ลัคนาราศีพฤษภนะครับผมสี่ปะและสี่นิดเข้าสู่เรือนลาภะผมว่ามันน่าจะได้ทั้งคู่เนาะใช่ป่ะเพราะว่าสี่คือการเจรจาการค้าขายหนึ่งก็อยู่ในเรือนของลาภะเป็นอุจจาวิราชสุขก็อุจจะมหาอุดมันดีทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่าเราต้องพูดน้อยๆจริงไหมที่เราบอกตั้งแต่ในคลิปที่ผ่านมานะครับเพราะนั้นไปดูกันครับว่าถ้าสมมุติว่าคุณใช้สี่ปะสี่นิดทำงานจะเกิดอะไรขึ้นขุนแผนก็จะบอกว่าอ่าก็เป็น Three of Cups นะครับผมเขาก็บอกว่าเออรู้สึกจะผิดนะ <laughs> ไม่ใช่เรียงไพ่ผิดนี่มาอยู่นี้อืมไม่ใช่ผิดอ่า นี่จ้ะ นี่เขาบอกอย่างนี้เรียงไพ่ผิดเรียงไพ่ผิดใครเรียงไพ่เนี่ยเออนะเขาบอกว่าถ้าคุณใช้สี่ปะสี่นิดในลาภะนะครับจะได้ The Moon สิ่งที่คุณคิดว่าจะได้อาจจะไม่ได้สิ่งที่ได้อาจจะไม่ใช่นะครับเพราะว่านางหันหน้ากลับมาอีกทีอาจจะเป็นผู้ชายหนวดยาวๆก็เป็นไปได้ The Moon คือเรื่องของ illusion นะครับแล้วก็มีอะไรที่แบบเป็นปลาหมึกหูในเงามืดนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเพราะนั้นการใช้สี่ปะสี่นิดในลาภะอาจจะไม่ดีนะครับตรงกันข้ามถ้าเราใช้สี่ปะสี่นิดแบบที่แบบว่า ดูแลมันไม่ใช้มันมากมายนะครับ บริหารคำพูดให้เป็นเนาะอย่าใช้คำพูดที่เสียดแทงปุ๊บมันจะได้เป็น Three of Cups ครับผมเนาะเป็นเรื่องของการที่เราถนอมน้ำใจเป็นเรื่องของการที่แบบสังสรรค์ยินดีอ่าประมาณนี้โอเคนะคนเลียงไพ่เลียงไพ่ผิดนะ <laughs> นะครับเพราะนั้นถือว่าถ้าสมมติเราใช้สี่ปะสี่นิดนะคำพูดที่เร็วสามต่ำช้าคำพูดที่กระแทกแดกดันอยู่ในลาภะเราไปขู่ไปเข็นเขาอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะได้บางสิ่งบางอย่างที่เป็นผลลัพธ์ที่เราไม่อยากได้นะครับแต่ถ้าเราพูดด้วยวาจาที่ดีใช้สี่ปะและสี่นิดให้น้อยลงไปถือว่าดีนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีเมถุนกันนะครับมู่หลานของเราดาวพุธเองย้ายเข้าอยู่ในเรือนกัมมะนั่นมันก็ต้องตีความว่าเราต้องพูดแบบระวังในเรื่องของการงานเพราะว่าหนึ่งสี่หกตกอยู่ในเรือนของกัมมะทั้งหมดเป็นการงานการเจรจาเป็นคนของสังคมอ่ะเรามาดูกันว่าถ้าสมมุติเรามาทายกันว่าถ้าสมมุติว่าใช้สี่ปะสี่นิดในกัมมะการพูดจะเกิดอะไรขึ้นก็จะเกิด The Death ขึ้นมาทันทีทันใดนะครับก็จะตายคาที่นะครับหรือว่าอาจจะได้อะไรใหม่ๆก็เป็นไปได้นะเพราะไพ่ใบนี้บอกว่าเขาเองเป็นคนจริงใจดอกไม้เนี่ยขึ้นมาเป็นความบริสุทธิ์เออก็เป็นไปได้นะถ้าบางทีแบบว่าสี่ปากสี่นิดบางทีนะเราก็ต้องใช้คำพูดแบบนั้นแหละนะครับอันนี้ไพ่บอกแบบนี้นะครับ The Death มันแปลว่าตายคาที่หรือไม่ก็แปลว่าเกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นอาจจะต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสอ่ะลองมาดูว่าถ้าเราไม่ใช้สี่ปะสี่นิดล่ะจะเกิดอะไรขึ้นในกัมมะนะครับอ่าแล้วก็เป็น King of Swords นะครับเป็นราชาผู้ถือดาบเขารู้ว่ามีอะไรมาบังตาอยู่เขาก็เลยอาจจะแบบว่า เนาะเล่นเกมเป็นนะครับดูแลเกมที่ตัวเองกำลัง control อยู่ให้ได้ดาบจะถือออกมาแกว่งไกวถือออกมาฟันได้ไหมได้ซามูไรคนนี้ถือว่าเขามองกาลเทศะเป็นใช้สี่ปะสี่นิดเป็นแต่ใบนี้อาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้นะครับเพราะนั้นก็อยู่ที่ตัวคุณนะไพ่ออกมาสอง สองแนวความคิดนะครับตามที่ผมแปลนะครับลองดูครับไปต่อที่ลัคนาราศีกรกฎกันอ่าลัคนาราศีกรกฎของเราแด่จังกึมออกมาแล้วอยู่ในเรือนของสุภาการงานการเงินความรักคำพูดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในเรื่องของความคิดหมดคิดแล้วต้องลงมือทำเพราะว่าสี่เป็นพินทุบาทในเรือนนี้ถ้าคิดแล้วไม่ลงมือทำก็เป็นสายมโนถ้าพุธอยู่ในเรือนนี้เป็นสี่ปะสี่นิดแล้วเราใช้ล่ะใช้สายมโนที่ไม่ดีเกิดอะไรขึ้นอ่าอาจจะเกิด Eight of Cups ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเขาบอกว่าสี่ปะสี่นิดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเจรจาเนาะบางทีเรารู้สึกน้อยด้อยค่าบางทีเรารู้สึกว่าคำพูดของเราไม่มีความหมายแต่บางทีเราอาจจะลองใช้มันให้เป็นประโยชน์เป็น Eight of Cups คือการปรับตัวนั่นเองหรืออาจจะเป็นการยอมรับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับอ่ะแล้วถ้าเราไม่ใช้สี่ปะสี่นิดล่ะเราใช้แบบว่า พยายามกลบเกลื่อนมันให้เป็นสี่ปกติ มันจะเกิดอะไรขึ้น เราจะเป็น Emperor อ่าเนาะมันไพ่ออกมาดูดีทั้งคู่นะครับ ดูดีทั้งคู่แต่ Emperor น่าจะดีกว่า นั่นคือการใช้ความคิดในเรื่องของคำพูดที่ดี ไม่ไป กระแทกแดกดันไม่ไปแทงใจใครเนาะไม่ไปเสียดสีใครนะครับ แล้วก็ลงมือทำคิดวางแผนนะครับ ก็ดี อันนี้ก็ดีแต่อันนี้ดูแบบว่าแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้เยอะนะครับ อันนี้จะดูเป็นเรื่องของความคิดเป็นสุภะนะครับ ประมาณนี้นะ ไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีสิงห์กันครับ ลัคนาราศีสิงห์เอง ดาวพุธดาว อาทิตย์ดาวศุกร์ตกอยู่ในเรือนมรณะใช่ไหมมันก็คือเรื่องของการที่ความเจ็บป่วย เรื่องเกี่ยวกับอะไรเส้นเลือด เรื่องเกี่ยวกับช่องท้อง อาหารการกิน เรื่องของคำพูดกล่องเสียงนะครับ เรื่องความรัก เรื่องการเงิน เรื่องการเจรจา เรื่องการค้าขาย เรื่องการงานตกมรณะหมดเลยนะวันนั้นต้องระวังเอาไว้ทีนี้ถ้ามันมรณะแบบนี้เราใช้สี่ปะสี่นิด ในมรณะแบบมรณะเลยจะเกิดอะไรขึ้น นี่แหละครับ มันก็เกิด Nine of Swords ขึ้นมาก็คือ เก้า ดาบนะครับ โอ้โห มีดวงตาทุกหมดมองมาหาเราเรารู้สึกว่านอนไม่หลับเลย รู้สึกเครียดเนาะรู้สึกเครียดรู้สึกอะไร เพราะนั้นเราอย่าใช้สี่ปะสี่นิด กับในอีกกรณีหนึ่งขุนช้างจะบอกว่าลองไม่ใช้สี่ปะสี่นิดในมรณะซิใช้สี่ธรรมดาดูซินานเกิดเป็น Eight of the Pentacles ความพยายามครับ ความพยายามที่จะหาทางทำมาหากินลู่ทางพยายามที่ปานีประนอมเขียนปีกผีเสื้อด้วยใจรักเห็นไหมเพราะนั้นถ้าเราใช้คำพูดของเราที่ผิดนะครับ เราก็เหมือนกับฝันร้ายแหละ เหมือนกับพูดไปแล้วมันเอาคืนมาไม่ได้ จริงไหมครับ กับอันนี้คือการประนีประนอมเป็น Eight of the Pentacle นะครับ เพราะนั้น คุณเป็นคนเลือกเองนะครับ ว่าคุณจะพูดแบบไหนนะ ไปต่อที่ลัคนาราศีกันย์ เข้าใจในเรื่องของการทำนายตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการทำนายในระบบใหม่นะครับ ไม่มีใครคิดหรอก คนคิด create ทุกครั้งเนาะอืมเพจนี้เขา create ตลอดนะครับอืมนะไปดูที่ลัคนาราศีกันย์นะครับลัคนาราศีกันย์เอง หนึ่งหกสี่ ตกอยู่ในเรือนของปัตตานีมันก็จะตีความว่าคุณเองมีเรื่องของการงานการเจรจาการค้าขายในเรื่องของการสื่อสารที่ดีขึ้น เพราะว่าดาวพุธเองทั้งหมดเนี่ยทั้งยวงเนี่ยย้ายมาจากเรือนของอริใช่ไหมมันก็ต้องดีขึ้นแต่เพียงแต่ว่าคุณต้องรักษาคำพูดดูแลคำพูดของคุณให้เป็นเท่านั้นเองอ่ะมาดูกันถ้าคุณใช้สี่ปากสี่นิด ผมว่ามันก็น่าจะดีขึ้นนะเนาะอ่ะเขาก็บอกว่ามันคือ Five of Wands นะครับ Five of Wands คือการเล่นเล่นเกมเล่นหมากรุกนั่นเองเนาะภาพนี้บอกชัดเจนแล้วคุณต้องวางแผนแล้วหมากรุกแล้วก็เดินแล้วก็ลุกแล้วก็รับให้เป็นนะครับเพราะนั้น Five of Wands คือการทะเลาะกันเบาะแว้งกัน แต่ว่าภาพนี้มันเหมือนกับการใช้หมากรุกในการเดินเกม นั่นคือสี่ปะคุณต้องรู้จักในการใช้คำพูดในปัตตานีของคุณ แล้วถ้าคุณไม่ใช้สี่ปะสี่นิดละใช้คำพูดแบบสี่ธรรมดาเกิดอะไรขึ้น คุณก็อาจจะเป็น Ten of Wands อุ้ยหนักเหลือเกินอ่าแสดงว่าไพ่ใบนี้อาจจะแบบว่าสื่อสารว่า เฮ้ย คนลัคนาราศีกันย์นะ คุณต้องใช้สี่ปะสี่นิดให้เป็นแล้วล่ะ ถ้าคุณไม่ใช้สี่ปะสี่นิดให้เป็น คุณเป็นคนของประชาชน ถูกปะ เขาก็จะโยนงานมาให้คุณเต็มหลังเลย คุณเองเป็นคนที่แบบชื่นชมดอกไม้เก็บดอกไม้ขึ้นมาอยู่บนหลัง แต่คุณไม่สามารถที่จะไปชื่นชมความสวยงามของมันได้ ใช่ปะ ได้แต่เก็บดอกไม้แต่ไม่ได้ชื่นชมความงาม เออ แบกจนเต็มหลังขนาดนั้น แสดงว่าเขาต้องเอางานที่แบบว่าเป็นสี่ปะสี่นิดมาให้คุณ คุณต้องเถียงครับ อืม เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เปลี่ยนแล้วครับเนาะ เปลี่ยนมุมมองของลัคนาราศีกันว่าต้องใช้สี่ปะสี่นิดในการเถียง แต่เถียงยังไงให้มีประโยชน์ ไม่ใช่เถียงไปปุ๊บงานเข้ามาเต็มหลังนะ ประมาณนี้ อ่า เริ่มสนุกแล้วใช่ไหมครับ เข้าใจเนาะว่าเราจะสื่อสารว่าอะไร ไปดูกันครับว่าลัคนาราศีตุลถ้าดาวพุธย้ายเข้าอยู่ในเรือนของอริ อันนี้ง่ายๆเลย ถูกปะ จากปุตตะย้ายเข้าอริ มันก็คือเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง เรื่องของการใช้คำพูด เรื่องของหน้าตา การแสดงออกของหน้าตา เรื่องของอารมณ์ต่างๆ เพราะว่าหนึ่งสี่หกตกอยู่ในเรือนอริหมด อ่ะ ถ้าเราลองสี่ปะสี่นิดแบบว่าเอาเว้ย ลุยกันไปให้แตกหักไปข้างหนึ่ง เกิดอะไรขึ้น เกิดความสูญเสียครับ เป็น Five of Cups นะครับ นะครับ ดอกไม้เหลือแต่ฉันก็ยังเหลืออีกสองต้นสองดอกที่กำลังดูดี แต่ที่เหลือจมน้ำหมดเลย นั่นแปลว่าคำพูดของคุณทำร้ายตัวคุณเองเนาะ แล้วก็มาดีใจว่าเออฉันก็ยังเหลือสิ่งดีๆ อ่ะ ลองดูว่าถ้าคุณไม่ใช้สี่ปะสี่นิดในอริจะเกิดอะไรขึ้น นี่ครับ มุมมองของ Queen of Swords นะครับ เป็นราชินีดาบ รู้จักที่จะ เอ่อเข้ากับสังคมให้ดี ดูแลนกน้อย รับฟังข้อมูลต่างๆ นั่งอยู่บอลลูนดูอยู่ในที่สูง ใช้ telescope มองไป เห็นไหมถ้าสี่ปะสี่นิดตกอริแล้วคุณใช้ นั่นคือการทะเลาะการหมดสิ้น ใช่ไหมแต่ถ้าคุณไม่ใช้มัน คุณพยายามพูดดีๆ ดูดีๆ ดูลาดเลาให้เป็น นั่นคือสิ่งที่ดี อ่าไพ่ออกมาแบบนี้เลยนะครับ ผมไม่ได้เรียงนะ นี่คือการจับขึ้นมาเองนะครับ เพราะนั้นไปต่อที่ลัคนาราศีพิจิกครับ ดาวพุธย้ายเข้าสู่ปุตตะบริวาร การคุยกับบริวาร การเริ่มมีเรื่องของการงานเข้ามา จากพุธเป็นพันธุใช่ไหมหนึ่งสี่หกมาเป็นปุตตะการขายที่ขายนู่นนี่นั่น มีเกณฑ์จะขายได้ไหม ได้นะครับ แต่อย่าต่อรองเยอะเนาะ ประมาณนั้นไปดูกันถ้าคุณใช้พุธประและพุธนิดในปุตตะบริวารของเราจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดเอไอ ไอ Eight of Cups นะครับ ทางเลือกทางเดินแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อ่า ก็ถือว่าโอเคนะ นางมีหนทางที่จะไปหาสิ่งที่ดีๆ ที่อยู่ปลายอุโมงค์ของนางนะครับ ก็ถือว่า อ่า เป็นการใช้คำพูดที่แบบว่าไปหาสิ่งที่ดีๆกว่าอะไรประมาณนี้ แล้วถ้าไม่ใช้ล่ะ ถ้าไม่ใช้เกิดอะไรขึ้น ก็เป็น Eight of Wands โอ้โห เป็นแปดถ้วยและแปดคทา ถือว่าเป็นการขยายอำนาจ แสดงว่าไพ่คู่นี้จะบอกเราว่าไง จะบอกเราว่าถ้าคุณใช้พุทธปะพุทธนิด นั่นคือคุณแบบว่า เออสุดท้ายแล้วคุณก็คงได้แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์คุณจะได้ทางเลือกที่คุณเข้าใจ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นทางเลือกที่จะบังคับให้คุณต้องไปตามนี้ ถ้าคุณใช้คำพูดที่ผิดๆใช้คำพูดที่รุนแรงกับบริวารอะไรของคุณถูกไหมแต่ถ้าคุณใช้คำพูดที่แบบเป็นสี่ธรรมดา พุทธธรรมดา ไม่ใช้ความรุนแรงไม่ใช้อะไรที่กระทบกระแทกคุณอาจจะขยายขอบเขตอำนาจแล้วบินไปได้ไวกว่า มีทางเลือกซ้ายขวามากมายนะครับ นี่คือทางเลือกที่คุณจะใช้สี่ปะและสี่นิดให้เป็นไพ่ตีความแบบนี้เนาะคุณจะถูกเขาบังคับให้เดินไปตรงนี้ด้วยสี่ปะสี่นิด หรือคุณจะบินไปสวยๆแล้วอยากจะไปไหน ไปตามทางของคุณ ไปต่อที่ลัคนาราศีธนูกัน ลัคนาราศีธนี <laughs> ไม่ใช่ลัคนาราศีชนีนะ ลัคนาราศีธนูอยู่ในเรือนของพันธุเรื่องบ้าน การเจรจากับคนที่บ้าน การเจรจาเรื่องของการค้าขาย ขายที่ต่างๆ นานา มีเกณฑ์ที่จะขายที่ได้ คนลัคนาราศีธนู ถ้าคุณใช้สี่ปะสี่นิดเกิดอะไรขึ้น นี่ครับ The Devil เขาก็จะมองว่า อืมอันนี้มันนางตัวร้ายเนาะอันนี้มันหวังผลนู่นนี่นั่น อ่า เป็น The Devil แต่ถ้าคุณไม่ใช้สี่ปะสี่นิดล่ะ ใช้เจรจาที่อ่อนหวานจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> Five of Swords เนาะ คุณอาจจะสูญเสีย เพราะนั้นยอมเป็นตัวร้ายดีกว่า จริงไหมไพ่มันพลิกนะครับ อ่าพลิกเว้ยเนาะถ้าคุณยอมร้ายเป็นสี่ป่าสี่นิด เพราะว่าโอ้โหอะไรก็ชั้นอะไรก็ชั้นเป็นแบบกงสีใช่ป่ะทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วสี่เป็นห้าเจ็ดด้วย เพราะนั้นฉันเป็นตัวร้ายในสายตาของคุณ กับถ้าฉันไม่ยอมใช้สี่ป่าสี่นิด ฉันแบบว่าอะไรก็ได้ ได้ครับเจ้านายสบายครับพี่ดีครับผมเนาะกลายเป็น Five of Swords คุณต้องไปทะเลาะเขาสุดท้ายแล้วคุณอาจจะบาดเจ็บหรือว่าสุดท้ายแล้วห้าดาบก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่ดี กลายเป็นคุณต้องต่อต้าน คุณต้องใช้สี่ปะและสี่นิดครับเนาะต้องใช้ความพยายามของตัวเองใช้ดื้อบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ ไม่งั้นคุณก็ต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างมา อ่านี่ไพ่เขาบอกมาแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ลองดูลองเลือกดู ไปต่อที่ลัคนาราศีมังกรกันครับ ดาหน้าของเรานะครับ ถ้าสี่ปะสี่นิดอยู่ในเรือนของสาชะคนรอบข้าง เออ เอาไงดีเนี่ยรู้สึกไพ่มันพลิกสองราศีแล้วนะ อืมเนาะอ่ะถ้ามังกรจะต้องพูดกับคนรอบข้างแล้วพูดแบบสี่ปะสี่นิดเกิดอะไรขึ้น อ่า โอ้ยห่วงใยดูแล Two of Wands เนาะห่วงใยดูแลคิดถึง เป็นคนที่แบบอาจจะอยู่ใน comfort zone คิดถึงเขา แต่เราก็รับผิดชอบ รับภาระของโลกใบนี้ อยากจะไปสุขสบาย แสงสกาวสว่างไสวในดวงจันทร์ แต่เราก็ต้องอยู่บนความเสี่ยงนั่งอยู่บนหลังคาแบบนี้ ใช่ป่ะ ขึ้นคานอะเนาะคล้ายๆขึ้นคานไหมอืมเนาะอ่ะแต่ถ้าเราไม่ใช้สี่ปะสี่นิดล่ะ อ่ เขาบอกว่าพูดกับคนรอบข้างเหมือนกับ Three of the Pentacles ช่วยๆกันดูแลเหมือนกับนกน้อยไนติงเกลกับฉัน ได้ช่วยกันที่จะสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างดอกไม้นี้ต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัว ตัวก็ทำไปสิ ใช่ป่ะ แล้วเราก็สนับสนุนฉันเอาใบไม้มาให้เธอ เธอก็นี่ทำบ้านให้ฉัน Three of the Pentacles การสามัคคีกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบตามโจทย์คือถ้าใช้สี่ปกติก็ดูแลน้ำใจของเพื่อนคนรอบข้าง แต่ถ้าไม่ใช่ฉันก็ยึดงานมาทั้งหมด ฉันก็ยังห่วงหาอาทร ฉันยังนั่งอยู่บนความเสี่ยงเนาะเป็นการร่วมกิจกรรมกันก็ดี แต่ว่า Three of the Pentacles ดูดีกว่า Two of Wands นะ เพราะนั้นไม่ใช้สี่ปะสี่นิดในทางที่ร้ายน่าจะดีกว่า ไปต่อที่ลัคนาราศีสุดท้ายลัคนาราศีกุมใช่ไหมครับลัคนาราศีกุมอยู่ในเรือนของกดุมภะเรื่องของการวางแผนเรื่องของการเงิน มีการเจรจาการค้าขายเพิ่มขึ้นนะครับ ต้องระวังในเรื่องของคำพูดของตัวเอง ไปดูครับถ้าใช้สี่ปะสี่นิดในกดุมภะจะเกิดอะไรขึ้นนี่ครับก็กลายเป็นการทุกข์คิดมาก Eight of Swords นะครับผมก็คือแปดดาบแปดดาบบินออกไปได้แต่ไปไม่ได้ไปไม่ได้ เพราะว่าติดห่วงหาอาวรณ์อะไรสักอย่างอ่ะถ้าเราไม่ใช้สี่ปะสี่นิดล่ะใช้เป็นสี่ธรรมดาเกิดอะไรขึ้น เกิดการวิเคราะห์เนาะเกิดการวิเคราะห์เกิดการแยกแยะเป็น Page of Wands รู้จักที่จะมองทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เจียระไนมันก่อนที่จะทำดีกว่ามานั่งทุกข์ใจเมื่อทำไปแล้วแล้วเกิดผลเสียนะครับ เพราะนั้นใช้สี่ปะสี่นิดให้เป็นประโยชน์ดีที่สุดนะเห็นไหมง่ายไหมครับ ช่องนี้เราทำให้คุณดูแบบนี้นะครับ คุณจะได้เข้าใจว่าผลเสียเป็นอะไรไพ่อาจจะออกมาในแนวที่แบบว่าตรงสักส่วนใหญ่อีกไม่ตรงมันอาจจะแบบมีอะไรที่แบบบางคนอาจจะแบบคลิกก็ได้นะเฮ้ยเรามีอีกราศีหนึ่งนี่ราศีคนโสดใช่ไหมลัคนาราศีที่สิบสามครับลัคนาราศีคนโสดทุกวันของคุณเป็นตนุหมดเพราะนั้นสี่ย้ายเข้ามาเป็นปะเป็นนิดแล้วนั่นหมายความว่าคุณเองต้องเลือกที่จะพูดต้องเจรจาให้เป็นเพราะนั้นถ้าคุณใช้สี่ปะสี่นิดของคุณทุกวันจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็เป็นอีแก่ครับเนาะเป็น Hierophant เขาอาจจะบอกว่าเออคนนี้ดูมีความรู้มีความสามารถมองแล้วแบบว่าดูสูงวัยฉันจะต้องมานั่งฟังคุณหรือเปล่าหรือในทางกลับกัน Hierophant อาจจะมองว่าเธอเองควรจะพิจารณาตัวเองนะจะต้องเรียนรู้ในสิ่งต่างๆมากขึ้นเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ตอบได้สองแนวคุณเป็นคนแก่เป็นนกฮูกหรือคุณเป็นเด็กที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการใช้คำพูดแบบสี่ปะและสี่นิดแต่ถ้าคุณไม่ใช้สี่ปะสี่นิดใช้สี่ธรรมดาล่ะเกิดอะไรขึ้นเกิด The Lover ความรักอ่าเพราะนั้นเห็นไหมไพ่มันตอบตรงตัวเลยว่าถ้าคุณใช้คำพูดดีๆคนก็รักในการใช้คำพูดของคุณในวาจาของคุณแต่ถ้าคุณ ไม่ใช้คำพูดของคุณในแนวที่ดีอ่ะอาจจะถูกต่อว่าโดยผู้ใหญ่ หรือคุณเองอาจจะเป็นเด็กใช่ไหมต่อว่าโดยผู้ใหญ่ หรือคุณจะเป็นผู้ใหญ่ที่บ่นให้เด็กฟัง ใช้ความรู้ความสามารถเป็นอีแก่ขี้บ่นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสี่ปะสี่นิดที่ย้ายเข้าสู่ลัคนาราศีมีนครับเนาะชอบไม่ชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดวิวกันเยอะๆนะ ปั่นวิวกันเยอะๆ เดี๋ยวเรามี bonus track สำหรับลัคนาราศีที่มียอดวิวสูงที่สุดครับ สวัสดีครับ